รับ
เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ
เอาไปแกะดู
อะไรอีกอ่ะ
โอ้กลมๆกรุกกรุกกรุก
เออ มันกลมๆกรุกๆเลย
นี่ดูโอ้แจ่มไหมล่ะ
อุ้ย
นี่ <laughs> สั่งปอกหมอนกลางไว้
คืออะไร เดี๋ยวก่อน
หมอนกลาง
อันนี้ผ้าม่านแน่เลยอ่ะผ้าม่าน
เออประมาณ โอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
้
ผ้าแต่งห้องเป็น อ๋อ พี่พีสั่งเป็นรูปเราเหรอ่
นี่ ใช ดูอันนี้หมอนโอ้ไม่นอนกอดอย่าน้ำลายเราน้ำลายยืดลงหมอนพี่นะ
อุ้ยอันนี้สวย แต่ พี่บีสั่งให้เขาทำแบบนี้เหรอ
ใช่
ร้านใครเนี่ย ร้านพี่กุ้งเหรอ
ร้านพี่กุ้งไง
พี่กุ้ง
ร้านพี่กุ้งได้คัด
พี่ก็บ้าตามมันเนาะสั่งรูปนี้ไปก็ทำแบบเนี้ยเนาะ
อืม อืมอะไรวะพี่กุ้งสกรีนนั่นวะ ลืมชื่อร้าน
กินช็อป
พี่กุ้งสกรีนช็อป
โอ้โห ดู
อะไรอ่ะ
ใช่แน่เลย
ทำไม จะ
ไปจัดการยังตัวดีข้างบ้านดิ
จะเอาอะไรไปจัดการเขา
นี่นี่
<laughs>
เอาตุ๊กกี้ลูกแม่ ตุ๊กกี้จูเนียร์แม่ฝากหน่อยนะ ฝากจัดมินหน่อย
ฝากอะไรวะ โอ้โห
อย่าเสียงดัง
มีร่างแยก เอามีตาหลังด้วย
อย่านะมันมีตาหลังนะอย่าทำนะ
อะไรนะตุ๊กกี้จูเนียร์
เออ
ไปวิ่งไปจัดการเลย โอ้โหเอาหินร่วง
พี่บี
ฮะ
อยู่ครบเลยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยประวันก็อยู่ประวันสวัสดีจ้า
เออสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ประวันอันนั้นเพื่อนพี่บอลเหรอคะ
ใช่
เฮ้ยแต่ที่หนูรู้มาไม่ใช่เพื่อนกันนะ
ทำไม เพื่อนกันเว้ย
ไม่ใช่
ทำไมมีอะไร
ไม่มีอะไรแค่จะมาบอกประวันเฉยๆ
เพื่อนกันมึงดูมึงดูมึงดู
บอลก็บอกเขาไปเลย
ก็บอกเขาไปดิ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้
โอ้
เอาโหเอา
โอ้
โอ้โห
ยเตะอะไรอย่างนี้ออกจับพี่บี
เออ
อ่อนแอนจริงๆเลย
เออเอาเออ
เห็นไหม
วาซาน
บอกแล้วต้องเตะแบบนี้ เตะแบบนี้
เจ็บนะน่ะกูรู้ว่าเจ็บนะน่ะ
กลับบ้าน
อ้าว
กลับบ้านได้แล้ว
ไม่ฟ้องเขาแล้วเหรอ
ไม่ฟ้องแล้วกูกลับแล้ว
อุ้ยกูคุ้มแล้วที่มาแอบดูตอนนี้ถึงว่าเมียมันห่วงจัง เครื่องแน่นดีจังเลยตอนนี้
เฮ้ยมาทำอะไร
เปล่ากูไม่ได้มาทำอะไร
มาทำอะไร
กูมาแค่ดูต้นไม้เฉยๆเออ
ดูอะไร
กูไม่ได้มีอะไรซะหน่อย
ดูอะไร ไปไหน พี่บอลยังไม่กลับมาอีกเดี๋ยวโบมานะแป๊บนึง เดินไปรอร้านป้าแต๋วเลย
เออ เออ เอาเฮียละโม บอลมาตายโบ โบ
บอกกูเลยนะบอกแล้วว่าให้ส่งซิกไง บอกว่าให้ส่งซิกส่งซิกไง โอ้โห มึงนี่
เดี๋ยวอะไรก็มา
มาร์กน้ำแร่ดิ มาเอาหงโบไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไปเจอพอดีเลย โอ้โห ดีดิพี่บี
ยัดแล้วยัด
มึงก็ยัดแรงๆดิ มันจะเข้าไหมนะ
ยัดลึกแล้วเนี่ยมันไม่เข้าเนี่ย
ยัด เอายัดลงไปอีก
รูมันเล็กหัวมันใหญ่
เอายัดสิ ยัดแรงๆ มันจะเข้าไหมยัดแค่นั้นน่ะ
เอ้ย
มันไม่เข้าอ่ะ
มึงมายงมายัดอะไรกันตรงนี้ ฮะ สถานที่มันที่ยัดกันไหม
ยัดรองเท้า
ยัดรองเท้าบอกเขาไป
รองเท้ามันขาด
แต่ละคำพูดคิดดีไม่ได้เลยอะพี่
โอ้โห คิดดีๆกับเขาไม่ได้เลยเนาะ
อื้ อมันดูแบบ โอ้โห
เอาไปยัดนะ
เอาไปยัดให้หน่อยสิ
รูมันเล็กอ่ะ อันนี้มันใหญ่ กลัวเจ็บ
โอ้ทำไมวันนี้ใจดีจังวะซื้อเบียร์มาให้กินด้วย ไม่ได้ขอเลยเนี่ย
อ้าว
วันเนี้ย
จะกินไหมล่ะ
โอ้โหกินดีครับ
พี่หนูฝากพี่ซื้อไว้ มองอะไร หรือว่าจะไม่กินเบียร์
อ๋อ ว่าแล้ว
ก็แลกกันไง
อ๋อนี่แลกกับเบียร์สองขวด
ก็ซื้อเบียร์ให้สองขวดกับครีมกระปุกนึงอ่ะ หรือว่าจะไม่กินเบียร์
กินดิครับ
เออ
กินก็ได้วะ โอ้โหกินตั้งหลายบาท มีร้อยสามร้อยยี่สิบบาท
หมอวันนี้จะมาแก้ตัวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ จะมาแก้ตัวรอบที่สาม
โอ้โห
โอ้
รอบที่สาม
รอบเนี้ยปังแน่
ปังแน่
ปังแน่ ปังบูริเย่
ปังบุริเย่ไป
ปัด
สวดคาถาก่อนสิ จะเอาข้าวสารละ
โอ้โห
เอา
โอ้มเอาคาสารเสกมาดิ
ข้าวสารเสกข้าวสารเสก
ไหนคาถาท่องใหม่ที่คาถา
เนียงเนียงสมจอยสมจอยมานอง
ข้าวสารเสก
อุ้ยนี่มันไม่ใช่ข้าวสารเสกนะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ มันคืออะไร
ฟินคอมเฟก
ฟินอะไรนะ
เอาโอเค
ใช่ไหม
ฟินอะไรนะ
ฟินคอมเฟก
ฟินคอนเฟกเอาเอาเอาฟินคอนแฟกก็
เออใช่ใช่
โอ้มีแอลมอนด์มี
ฟอนแฟก
โอ้ธัญพืชเยอะมากเลยอะ
โอ้โห เอาเอาเอาทีเถอะแม่หมอ
มีเม็ดกระถินด้วย สีเขียวเขียวๆเนี่ยเม็ดกระถิน
โอ้ โอ้
เออเอา
นะเนี่ย
เอาท่อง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 เหอะ
เหอะแม่หมอเอาทีเถอะ
ไปไปไปหลบไปหลบไปหันหน้าไปทางนู้น
อ่ะหันหน้าทางนู้น
ทำไมอ่ะ
จะท่องคาถาเดี๋ยวของเข้าตัว
เออ
โอ้โห เอาโอเค โอเค
โอเค
เรียบร้อย
เฮ้ยแม่หมอหายว่ะพี่บี
แม่หมอหายไปแล้ว แม่หมอหายไปไหนวะ
พี่บี
อุ้ยเอ๊ะ
ทำไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ นี่แต่งหน้าให้พี่โบครับ มันไม่ยอมให้ผมแต่งหน้าให้ก็จะเอางี้แหละ อืมเลิศ
ทำอะไรอ่ะพี่บี
ฮะอะไร
อะไร แล้วเอาไอ้พวกนี้ออกมาใหม่
อะไร
อะไรพี่บีทำอะไรเนี่ย
อะไรไม่มีอะไร
โอ้โห พี่บีทำอะไรกับไอ้ตุ๊กกี้โบเนี่ย
ตุ๊กกี้
พี่บี
โอ้
ถ้ามันขึ้นลาขึ้นมานะ มึงเอาไปซักเลยนะ เอาไปซักเดี๋ยวนี้ ไปไหมหืมเดี๋ยวเอาไปซักไหม เอาไปซัก ถ้ามันขึ้นลานะ
ก็น่ารัก
เอาไปซักเลย
ก็น่ารักอยู่นะ
แม่หมอ
เออ
มานี่หน่อย
โอ้โห ตะโกนเหมือนอยู่ไกลกันมาก
โอ้สีเหลืองสดใสด่ะดูดิ แล้วงานที่ให้ไปทำเป็นไงบ้างเนี่ยคนข้างบ้านเนี่ย
โอ้ยแดดร้อนแม่หมออะสู้คนข้างบ้านได้แต่สู้แดดแต่ไม่ได้หรอกนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดำหมดแล้วเนี่ย
เอาวันนี้มีตัวช่วยอ่ะ กันแดดบิงไบต์
ดำไปแล้วอะตั้น
กันน้ำควบคุมความมันกันแดดด้วย
โอ้ยอย่างนี้ค่อยดีหน่อยเดี๋ยวจะจัดให้อย่างสาสมเลย
ว้า
ว้า
พี่บีฝากบอกคนข้างบ้านด้วยนะ
หืม
เจอควายธนูแน่
โอ้โห โอ้โห
แม่งเอ้ยเปิดหมดเลยอู้ฝากไว้ก่อนเถอะ
ยังไม่พอหรอกนี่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 เป็นไง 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 เป็นไงฮะเป็นไง
โอ๊ยมึงตามกูถึงบ้านเลยเหรอ
อ้า อ้าเป็นไงล่ะสะใจแล้วฮะเป็นไงล่ะพี่บี
โอ๊ยกูฝากไว้ก่อน
ป้าป้าวาน
รู้จักอีโบน้อยไปแล้ว
เด็กสองคนนี้เล่นแป้งป้า ป้าเด็กเล่นแป้ง ป้าไปจัดการ
ใคร
หนูไม่ได้เล่นนะ พี่บอล พี่บี กลับบ้านเถอะ นี่ไง คนเล่นแป้งเนี่ยเห็นไหม
อุ๊ยผมผมไม่ได้เล่นครับแม่ มาแต่เล่น
โอ้ยดูดิแป้งยังอยู่ในมืออยู่เลยนะ
ผม ผมไม่ได้เล่นครับแม่ มาแต่เล่นครับ
อยู่ในมืออยู่เลยนั่นน่ะ
มึงเล่นมึงเลยเป็นคนเล่น
กลับบ้านเถอะ
อุ๊ยโบโบตายแน่เลยว่ะดู
ฮะ กลับบ้านสิ
โอ้ลูกไป
เร็ว บางทีนะออกไปข้างนอกนะ หนุ่มๆยิ้มให้นะ ก็อยากจะยิ้มกลับอยู่หรอก แต่ทำไม่ได้หน้าผัวมันลอยมา รักผัว หลงผัว เฮ้ยหนุ่มเครื่อง3000ของพี่ พี่พี
โอ้โหเป็นไรมากกว่าเพื่อน
ใครเพื่อนมึง